สวัสดีครับ พบกับช่องน้าแมนสแกนบอลประจำวันพฤหัสที่ สามสิบเอ็ด สิงหานะครับ วันนี้น้าแมนหยิบยกฟุตบอลมาทั้งหมด ห้า คู่ให้เพื่อนๆ เป็นแนวทางได้ติดตามกันนะครับ ก่อนอื่นยังไง เดี๋ยวเรามาไล่เรียงสรุปผลฟุตบอลคู่เมื่อคืนก่อนนะครับ ว่า ห้า คู่ประจำคืนวันพุธเป็นยังไงกันบ้างนะครับ เดี๋ยวน้าแมนมาไล่เรียงให้เพื่อนๆกันนะครับ ห้า คู่เมื่อคืนเป็นฟุตบอล ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบคัดเลือกด้วยแล้วก็มีบอลถ้วยด้วยนะครับ เดี๋ยวยังไงเรามาดูกันนะครับ คู่แรกเป็นเชลซีเจอกับวิมเบิลดันนะครับ คู่แรกน้าแมนเลือกเชียร์ไปทางเชลซีนะครับ ต่อด้วยสกอร์สองลูกนะครับ แต่ว่าเชลซีเอาชนะไปได้สองประตูต่อหนึ่งนะครับ ก็ถือว่ายังไม่ถึงราคานะครับสำหรับคู่แรก ก็อยู่ในแดนลบนะครับ คู่ที่สองเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดกับลินคอนนะครับ คู่นี้น้าแมนให้เลือกเชียร์ไปทางลินคอนนะครับ เป็นรองลินคอนแล้วก็ลินคอนทำได้ครับ เอาชนะไปได้หนึ่งประตูต่อศูนย์อ่าประธานอภัยครับเป็นเสมอศูนย์ศูนย์นะครับ ก็เป็นผลบวกนะครับ คู่นี้ลินคอนคู่ต่อมา เอ อี เค อี เท็น เจอกับรอยัลแอนต์เวิร์ปนะครับ ก็เป็นรอยัลแอนต์เวิร์ปนะครับที่ ยันเสมอได้ศูนย์ประตูต่อศูนย์นะครับ ก็เป็นผลบวกอีกหนึ่งคู่นะครับ คู่นี้ คู่ต่อมาเป็นโคเปนเฮเกนเจอกับลาฟกูเชฮาวานะครับ โคเปนเฮเกนต่อด้วย ศูนย์จุดเจ็ดห้า นะครับ แล้วก็โคเปนเฮเกน จบด้วย สกอร์หนึ่งประตูต่อหนึ่งก็ถือว่าอยู่ในแดนลบนะครับโคเปนเฮเกนและคู่สุดท้าย พี เอส วี ไอนด์โฮเฟนเปิดบ้านเจอกับเรนเจอร์ก็ตามคาดครับ พี เอส วี สถิติในบ้านสวยหรูครับ ก็เอาชนะไปได้ห้าประตูต่อหนึ่งก็เป็นผลบวกอีกหนึ่งคู่นะครับสำหรับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับฟุตบอลคู่วันพุธก็เข้าไปสามคู่ก็ถือว่ายังอยู่ในแดนบวกอยู่ตลอดนะครับสำหรับ ช่องของน้ำแมนก็ยังไงฝากติดตามกันด้วยนะครับ โอเคเดี๋ยวมาไล่เรียงสำหรับฟุตบอลค่ำคืนนี้ประจำวันพฤหัสนะครับมีฟุตบอลยูโรป้าคอนเฟอเรนซ์ลีก ให้เพื่อนๆได้ติดตามนะครับเดี๋ยวยังไงก่อนอื่นไล่มาตั้งแต่คู่แรกเลยครับอาแจ็คเปิดบ้านพบกับ ลูโดโกเลส เดี๋ยวเรามาดูสถิติกันหน่อยว่าเป็นยังไงกันบ้างนะครับ ลูโดโกเลสลัสกาดนะครับมาเยือนอาแจ็คเยือนที่ฮอลแลนด์เตะในเวลาตีหนึ่งนะครับอาแจ็คอัมสเตอร์ดัม ฟุตบอลในลีกฮอลแลนด์นะครับเตะไปสองนัดชนะหนึ่งเสมอหนึ่งนะครับได้หกเสียสามอยู่อันดับเก้าของตารางส่วน ลูโดเด็กลัสกาดนะครับเตะไปหกนัดชนะสี่ยังไม่เสมอศูนย์แพ้สองนะครับอยู่อันดับห้าของตาราง ได้สิบเก้าเสียสี่นะครับในลีกอันนี้ได้หกเสียสามเจ้าบ้านนะแจ็ค สถิติที่พบกันนัดแรกนะครับนัดแรกเป็นอาแจกออกไปเยือนแล้วอาแจกเอาชนะได้สี่ประตูต่อหนึ่งนะครับสถิติที่พบกัน วันนี้อาแจกกลับมาเล่นในบ้านก็น่าสนใจครับเดี๋ยวไปดูราคากันหน่อยว่าเป็นยังไงกันบ้างสำหรับคู่นี้ ฟุตบอล ยูฟ่ายูโรป้าลีกรอบคัดเลือกนะครับอาแจกอัมสเตอร์ดัม โอ้โหวันนี้อาแจกต่อด้วยราคา หนึ่งจุดเจ็ดห้า นะครับถือว่าต่อสูงนะครับเดี๋ยวเราไป ดูสถิติกันหน่อย ผลงาน ห้า นัดหลังสุดในบ้านของเจ้าบ้านนะครับอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมถือว่าทำได้ดีครับ ชนะ สาม เสมอ สอง ยังไม่แพ้ใคร หกสิบเปอร์เซ็นต์ ในการชนะเลยนะครับ อัตราการชนะชนะนี่ก็ นัดล่าสุดชนะบอลลีกในบ้าน สี่ ประตูต่อหนึ่งนะครับ ก็ถือว่าผลงานใช้ได้บอลลีกในบ้าน สาม ลูก แล้วก็มีเสมออักมานะครับ ซึ่งอักมาก็ทีมใหญ่อยู่แล้วก็ ก็ถือว่าโอเคครับ ผลงานเจ้าบ้าน ห้า นัด ส่วนทีมเยือนนะครับ ห้า นัดหลังสุด ผลงานถือว่าไม่ค่อยสวยสักเท่าไหร่นะครับ ชนะ หนึ่ง เสมอ ศูนย์ และแพ้ไปถึง สี่ นะครับ เวลาเกมเยือน เกมเยือนใน เกมเยือนในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกยูฟ่ายูโรปาลีกนี่ก็ แพ้มา สองหนึ่ง นะครับ ในคัดเลือกยูฟ่าก็แพ้มาด้วยสกอร์ สองหนึ่ง ทั้ง สอง นัดนะครับ ก็ถือว่าฟอร์มยังไม่ค่อย คงเส้นคงวาออกไปทางจะแพ้ซะเยอะนะครับ เวลาเปิดเล่นเกมเยือนใน ห้า นัดเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูแฮนดิแคปหน่อยแฮนดิแคปย้อนหลัง สอง ลูกของอาแจ็กเนี่ยถือว่าทำกำไรไปถึง สี่ ครั้งเลยนะครับ ส่วน โรโดเกตลัสกาดเนี่ยก็ ยันลิเวอร์พูลได้ สองหนึ่ง แต่มันตั้งแต่ปี สองพันสิบสี่ แล้วครับ แต่ดูสถิติของอาแจ็กเนี่ยมันไล่เรียงมาตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบสอง ถึง สองพันยี่สิบสาม ก็ถือว่าใช้ได้ครับสถิตินี้ ดูโปรแกรมต่อมานะครับ อีก สาม วันจะต้องไปเยือนฟอร์ทูน่าซิตานะครับ เป็นลีกของฮอลแลนด์นะครับอาแจ็กก็ถือว่าเป็นเยือนทีมไม่แข็งมากนะครับ ส่วน โรโดเกตลัสกาดนะครับ ก็ออกมาเยือนก็เป็นทีมเยือนเหมือนกันครับ เยือน ซี เอส เค เอ หนึ่งเก้าสี่ โซเฟียนะครับ อีก สาม วันก็เป็นบอลลีกทั้งคู่นะครับ ที่ต้องกลับไปเล่นอีก สาม นัด แต่ว่าอาแจ็กเนี่ยมีสกอร์ตุนไปถึง สาม ลูกแล้วนะครับ ถือว่ามีสกอร์ตุนไปถึง สาม ลูกแล้ว กลับมาเล่นในบ้านน่าจะเล่นง่ายขึ้นครับ น่าจะเล่นง่ายขึ้น แล้วก็อีก สาม นัด ต้องไปเล่นฟุตบอลลีกด้วย ซึ่งฟุตบอลลีกเนี่ย ตัวเองยังอยู่อันดับ เก้า อยู่นะครับ ยังชนะ หนึ่ง เสมอ หนึ่ง นะครับ ก็ดูแล้วเกมนี้น่าจะมีการ rotate ตัวผู้เล่นนะครับ rotation ตัวผู้เล่นหน่อย เพราะว่าอีก สาม นัดจะต้องเตะบอลลีกด้วย ก็ ดูแล้วราคา หนึ่งจุดเจ็ดห้า เนี่ยถือว่าสูงนะครับสำหรับสำหรับอาแจ็กในบ้าน เมื่อคืน พี เอส วี กดไป ห้า ลูกก็จริงแต่ว่ามันเป็นเกมที่ขาดมากๆสำหรับ พี เอส วี นะครับ แต่ส่วน โรโดเกตลัสกาดเนี่ยผมดูแล้วเกมเยือนออกมาแพ้เยอะออกมาแพ้เยอะจริงนะครับ แต่ว่าส่วนมากจะแพ้แค่สกอร์เดียว วันนี้อาแจ็กเปิดมาที่ หนึ่งจุดเจ็ดห้า เลยเนี่ย ผมมองดูว่ามันน่าจะสูงเกินไปสำหรับราคานี้ หนึ่ง ลูกมีแน่ครับ แต่ว่า สอง ลูกก็ต้องต้องลุ้นอีกครับสำหรับอาแจ็กก็มองว่า โรโดเกตลัสกาดอาจจะบุกไปพ่าย อย่างอย่างน้อยก็หนึ่งประตูครับ ถ้าสองประตูก็เสียแค่ครึ่ง หรือว่าเสียแหว่งแค่หูเนี่ย ผมมองว่าดูแล้วก็น่าจะเลือกเชียร์ฝั่งทีมเยือนนะครับโรโดเกตลัสกาดอาจจะออกเสมอหรืออาจจะแพ้แค่หนึ่งลูกนะครับ เพราะอาแจกต้องมีการ rotation เล่นเล่นในนัดถัดไปด้วยนะครับในในท้ายสัปดาห์นะครับ ก็มองดูแล้วฟันธงเลือกเชียร์ทีมเยือนนะครับ เป็นบอลรองนะครับ คู่แรกสำหรับประจำวันนี้ มาดูคู่ที่สองกันนะครับสำหรับค่ำคืนนี้เป็นฟิออเรนติน่าเปิดบ้านเจอกับลาปิกเวียนนาเตะในเวลาตีหนึ่งนะครับเดี๋ยวเรามาไล่เรียงกันหน่อย ฟุตบอลยูโรป้า คอนเฟอเรนซ์ลีกนะครับ อันนี้ฟิออจากอิตาลีนะครับ เจอกับลาปิกเวียนนาเตะเวลาตีหนึ่งเดี๋ยวดูผลงานในลีกกันหน่อย สอง นัด ชนะ หนึ่ง เสมอ หนึ่ง ได้ หก เสีย สาม นะครับสำหรับฟิออส่วนลาปิกในบ้านผลงานในลีกนะครับ ห้า นัด ชนะ สอง เสมอ สอง แพ้ไป หนึ่ง นัดนะครับ อยู่อันดับ สี่ ของตาราง แต่สิ่งที่น่าสนใจคือยิง สิบเอ็ด เสียแค่ สาม แต่มันเป็นฟุตบอลในลีกครับ พอมาเยือนกับฟิออแล้วมันก็ดูแข็งหน่อยอาลาปิกอ่าสิ่งที่น่าสนใจคือแมตช์ที่แล้วนะครับ แมตช์ล่าสุดแมตช์ที่แล้วลาปิกในบ้านลาปิกเนี่ยลาปิกชนะฟิออได้ หนึ่ง ประตูต่อศูนย์นะครับเดี๋ยวมาดูราคาอัตราการต่อรองหน่อยสำหรับลาปิกสักครู่นะครับ วันนี้ฟุตบอลเยอะครับลาปิก ฟิออ สักครู่นะครับยูโรป้าคอนเฟอเรนซ์ลีก ฟิออเรนติน่าอ่าเจอแล้วครับโอ้วันนี้ฟิออมองถึงสองประตูเลยนะครับ เพราะว่า ฟิออเนี่ยต้องการเข้ารอบ มันเป็นมันโอเคราคามันมาตามตามหน้าเสืออยู่แล้ว เพราะว่าฟิออต้องการเข้ารอบมันต้องการถึงสองประตูนะครับ เพื่อที่จะเข้ารอบได้ ก็ถือว่าต่อเยอะนะครับฟิออในบ้านเดี๋ยวมาดูสถิติในบ้านของฟิออหน่อยว่าเป็นยังไง สองลูก ชนะสองเสมอสามนะครับ ยังไม่แพ้ใครนะครับ ผลงานในลีกนัดล่าสุดเสมอ สองสอง ในบ้านนะครับ มีมีที่น่าสนใจก็คือชนะ เซติสเลวันเต้นะครับ อันนี้เป็นบอลอุ่นเครื่อง ส่วนมากเป็นบอลอุ่นเครื่องนะครับ ในบ้านที่ที่ถล่มสกอร์สูง แต่ถ้าเป็นฟุตบอลลีกแล้วเนี่ยก็ยังเสมอ ล่าสุดเนี่ยเสมอเลเช่มา สองสอง นะครับ ส่วนลาปิกเกมเยือน ห้า นัดหลังสุดถือว่าทำได้ดีนะครับ ชนะ สาม เสมอ หนึ่ง แพ้ไป หนึ่ง อัตราการชนะอยู่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ เกมเยือนนี่ใน ยู ซี แอล ในฟุตบอลยูฟ่ายูโรป้าคอนเฟอเรนซ์ลีกเนี่ยก็ รอบที่แล้วชนะมา ห้าศูนย์ เลยนะครับ ลาปิกเวียนนา ก็ถือว่าเป็นฟอร์มเยือนที่ที่ใช้ได้นะครับ มีไปเยือน ยูเนียนเบอร์ลินเนี่ยที่สะดุดแพ้มาแต่ว่ามันเป็นเกมอุ่นเครื่องนะครับ ส่วนบอลในในบ้านของตัวเองบอลดิวิชั่นหนึ่งบอลถ้วยก็ถือว่าเอาชนะไปได้เยอะนะครับแฮนดิแคปสองลูกฟิออ ทำกำไรได้สองครั้งนะครับ แต่เป็นบอลอิตาลีกับบอลยูฟ่ารอบคัดเลือกแต่ว่ามันเป็นทีมที่ต่างชั้นกันมากๆครับ ก็ชนะ ห้าหนึ่ง กับ สี่ศูนย์ ส่วนลาปิกยังไม่มีราคานี้นะครับ ไล่เรียงตัวไล่เรียงสามนัดต่อต่อมาหน่อยครับอ่าเนี่ยครับฟิออเจองานหนักครับ เกมนี้ถ้าเน้นเกมนี้อีกอีกสามวันก็ไปเยือนอินเตอร์มิลานก็ถือว่าในลีกก็เจอทีมแข็งแล้วก็ลาปิกออกมาเยือนเกมวันนี้ด้วยก็แข็งไปอีกนะครับฟิออก็ถือว่าเป็นงานยากทั้งทั้งสองนัดก็น่าจะต้องจัดเรียงตัวผู้เล่นให้ดีเลยนะครับฟิออส่วน ลาปิกก็ถือว่า กลับไปเล่นลีกในบ้านของตัวเองเนี่ยออสเตรียเนี่ยก็ถือว่าไปเยือนทีมใหญ่เหมือนเรดบูลซัลซ์บวร์กเนี่ยก็ถือว่าเป็นเกมแข่งเหมือนกันแต่ผมมองดูว่าลาปิกเนี่ย มีความได้เปรียบทางด้านสกอร์ที่เอาชนะมาในบ้านมาแล้วเนี่ยน่าจะเล่นง่ายกว่า เล่นง่ายกว่ามากๆครับเดี๋ยวดูตัวผู้เล่นสักหน่อยนะของฟิออร์ตัวที่ที่น่าจะอันตรายก็เนี่ยครับนิโคลัสกอนซาเลสตัวนี้ ใช้ได้คล่องแคล่วเร็วครับสูงใหญ่แล้วก็สปีดต้นดีมากนะครับนิโคลัสตัวนี้ย้ายมาจากสุดกาดนะครับแล้วก็จะมีอ่า กองกลางกองกลาง นี่ครับโบนาเวนตูล่าตัวนี้ ทีมชาติเคยติดทีมชาติอิตาลีด้วยครับ จีอาโคโมโบนาเวนตูล่าตัวนี้ใช้ได้ครับย้ายมาจากมิลานมาจากฟิออร์มาจากอารันตามามิลานด้วยค่าตัวห้าล้านเลยนะครับโบนาเวนตูล่านี่ก็ก็ใช้ได้เป็นผู้เล่นที่ที่ ดีคนหนึ่งเลยนะครับนี่ก็มีสองตัวที่น่าจับตามองนะครับแต่วันนี้ดูแล้ว ฟิออร์กลับมาเล่นในอิตาลีก็จริงแต่ว่าเกมอีกสามวันต้องไปเยือนอินเตอร์ด้วยแล้วแล้วแถม ในฟุตบอลถ้วย เราไปบุกพ่ายลาปิกมาเนี่ยหน้าเสือเนี่ยลาปิกน่าจะมารับและโต้แล้วดูแล้วฟิออร์เนี่ยน่าจะเจองานหนักแล้วต่อมาด้วยถึงสองประตูนะครับลาปิกเล่นง่ายกว่าเชียร์ง่ายกว่าครับผมอีกหนึ่งคู่ครับเลือกเชียร์ไปทางบอลรองนะครับลาปิกเวียนนาดูจากสถิติของลาปิกอาจจะดูกระท่อนกระแท่นในเกมอ่าไม่ไม่กระท่อนกระแท่นครับก็ยังถือว่าใช้ได้ในเกมเยือนแต่ว่า อ่าดูแล้วราคา สองลูกเนี่ยผมผมผมก็ยังเลือกเชียร์ ทางทีมเยือนมากกว่านะครับเพราะว่า ตัวผู้เล่นแล้วก็การที่จะเลือก rotation นักเตะเพื่อจะไปเจอกับบอลลีกอีกเนี่ยมันก็ดูแล้วลาปิกน่าจะเล่นง่ายกว่าการรับและโต้กลับการ counter attack เล่นง่ายกว่าฟิออเปิดพื้นที่หลังบ้านสูงเนี่ยอาจจะโดนโต้กลับได้ง่ายๆนะครับเดี๋ยวขอแถมตัวผู้เล่น ของลาปิกอีกสักหน่อยนะครับ นี่ครับ สามประตูในลีกนะครับตัวนี้กุยโด เบิร์กสติลเลอร์นะครับกุยโดเบิร์กสติลเลอร์ศูนย์หน้าชาวออสเตรียนะครับตัวนี้ก็ มีประสบการณ์นะครับเล่นจากชาลเก้ศูนย์สี่เซาเปาลีนะครับก่อนที่จะย้ายมาลาปิกก็ถือว่าโอเคครับตัวนี้ก็น่าจะเป็นตัวที่ปั่นป่วนได้ ลาปิกผมว่าน่าจะเน้นเน้นในเกมนี้แล้วก็ส่วนเกมที่จะไปเยือน ส่วนเกมที่จะไปเยือนอ่า เรดบูลซัลซ์บวร์กเนี่ยก็ดูแล้วไม่ไม่น่ายากสำหรับลาปิกก็เลือกเชียร์ไปทางลาปิกเวียนนานะครับคู่ที่สอง เป็นบอลรองนะครับในราคาสองลูกนะครับเลือกเชียร์ไปทางลาปิกเวียนนาคู่ที่สามมาต่อกันเนื่องกันเลยนะครับคลับบรูซเจอกับโอซาซูน่านะครับเดี๋ยวน้าแมนมาไล่เรียงให้กันนะครับ คลับบรูซเตะในเวลาตีหนึ่งครึ่งนะครับเป็นฟุตบอลยูฟ่ายูยูโรป้าคอนเฟอเรนซ์ลีกเช่นกันนะครับคลับบรูซเจอโอซาซูน่าทีมดังจากเบลเยียมเจอกับ ทีมกับสเปนนะครับโอ้คู่นี้ บอลถูกคู่คนดูถูกใจครับ คลับบรูซเล่นในลีกตัวเองเตะไปสี่นัดชนะสามเสมอหนึ่งยังไม่แพ้ใครนะครับและถึงที่น่าสนใจคือได้สิบสี่เสียแค่สองประตูนะครับส่วนโอซาซูน่าเตะไปสามนัดชนะสองเสมอศูนย์แพ้หนึ่งได้สี่เสียสามอยู่อันดับเจ็ดของตารางนะครับก็ ชื่อชั้นของลีกกับมันต่างกันอยู่แล้วระหว่างลาลิก้ากับลีกของเบลเยียมนะครับแต่ดูแล้วคลับบรูซเนี่ยทำประตูได้เยอะมากๆในลีกของตัวเองนะครับสิบสี่ลูกเลยนะครับเสียแค่สองนะถือว่าเป็นทีมเกมรุกอันตรายมากนะครับผลงานนัดล่าสุดที่คลับบรูซไปเยือนก็โอเคครับคลับบรูซทำได้ดีกว่าเอาชนะโอซาซูน่ามาได้สองประตูต่อหนึ่งก็เนี่ยครับ คลับบรูซกุมกุมความได้เปรียบมากกว่านะครับเดี๋ยวมาดูราคาต่อรองกันหน่อยสำหรับคลับบรูซ สักครู่นะครับ วันนี้ฟุตบอลเยอะนะครับบูธโอซาซูน่าต่อปอนะครับ วันนี้คลับบูธเล่นในบ้านมีมีสกอร์ตุนมาแล้วด้วยแล้ว แล้วแล้วมาต่อปอนะครับ เดี๋ยวดูหน่อยห้านัดหลังสุดในบ้านของคลับบูธเป็นยังไง ห้านัดหลังสุดชนะสามเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งก็ถือว่า ฟอร์มก็ถือว่าโอเคนะครับ ล่าสุดในลีกเบลเยียมเนี่ยยิงไปเจ็ดประตูเลยนะครับเจ็ดประตูต่อหนึ่งเลย แล้วก็ ใน ยูโรป้าลีกนี่ก็ชนะในบ้านมาห้าลูกนะครับ ก็ถือว่าสี่นัดรวดมาเนี่ยยังไม่แพ้ใครเลยก็เป็นเกมที่แข็งแกร่งในบ้านมากนะครับคลับบรูซส่วนโอซาซูน่า ห้านัดหลังสุดถือว่าฟอร์มกำลังกลับมานะครับแพ้ไปสองแต่กลับมาชนะได้ถึงสามครั้งนะครับไปเยือนเซลตาบิโก้ชนะ สองศูนย์ นัดนัดล่าสุดที่น่าสนใจคือชนะบาเลนเซีย สองหนึ่ง ในบ้านของบาเลนเซียเลยนะครับของโอซาซูน่าก็ถือว่าฟอร์ม ใช้ได้ทั้งคู่แต่แฮนดิแคป แฮนดิแคปในราคานี้คลับบรูซในราคาปอหรือครึ่งลูกทำกำไรไปสองครั้งนะครับส่วนโอซาซูน่าก็ทำกำไรไปสองครั้งนะครับ ดูรายชื่อผู้เล่นดูอีกสามวันก่อนจะไปเยือน เอ เค เอ เก้งนะครับ A A A เค เอ เอ เก้งอ่าผมประทานอภัยในชื่อด้วยนะครับเป็นบอลลีกของเบลเยียมอีกสามวันส่วน โอซาซูน่าเนี่ยต้องเปิดบ้านรับการมาเยือนของบาร์เซโลนาโอ้ถือว่าเจองานหนักครับโอซาซูน่า พ่ายมาแล้วด้วยพ่ายมาแล้วด้วยแล้วคลับบรูซ คลับบรูซได้เปรียบในการกลับมาเล่นในเบลเยียมเนี่ยรังของคลับบรูซเนี่ยถือว่าน่ากลัวและอันตรายครับคลับบรูซในบ้านเนี่ยผมให้ดูสิบนัดเลย สิบนัดหลังสุดเนี่ยก็ชนะไปถึงห้านัดนะครับก็ถือว่าใช้ได้นะครับคลับบรูซในผลงานในบ้านของตัวเองแล้ววันนี้ต่อด้วยราคาแค่ ศูนย์จุดสองห้า เนี่ยลุ้นแค่หูแหว่งเนี่ยผมเชื่อว่าเจ้าบ้านคลับบรูซเนี่ยน่าจะน่าจะมีทีเด็ดกว่าแล้วก็โอซาซูน่าอีกสามวันต้องไปเจอกับบาร์เซโลนาเนี่ยผมว่าเขามองไปในเกมลีกด้วยเพราะว่าเกมลีกเขาชนะมาถึงสองนัดนะครับในบ้าน ที่จะเปิดบ้านเจอกับบาร์เซโลนาอาจจะต้อง rotation ผู้เล่นสักหน่อยเพื่อเพื่อเพื่อเล่นในลีกด้วยแล้วก็ดูแล้วคลับบรูซในบ้านน่าจะปิดประตูตีแมวได้ดีกว่าครับก็เลือกเชียร์ไปทางคลับบรูซนะครับเป็นทีมที่สองนะครับเลือกเชียร์ไปทางคลับบรูซครับผม มาดูทีมที่สามประธานอภัยครับมาดูคู่ที่สี่สำหรับค่ำคืนนี้ วันนี้น้าแมนพูดผิดพูดถูกไงประธานอภัยนะครับคู่ที่สี่แฟรงก์เฟิร์ตเจอกับ เลสเกียโซเฟียนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันหน่อย อ่าไอชาแฟรงก์เฟิร์ตนะครับฟุตบอลยูโรยูฟ่ายูโรป้าคอนเฟอเรนซ์ลีกเจอกับเลส เลสกีโซเฟียนะครับน้าแมนออกเสียง ไม่คล่องยังไงประทานอภัยด้วยนะครับ มาดู สถิติในผลงานในลีกของตัวเองกันก่อนนะครับแต่ละ เยอรมันบุนเดสลีกาแฟรงก์เฟิร์ตชนะสองเสมอหนึ่ง ชนะหนึ่งเสมอหนึ่งนะครับแพ้ไปศูนย์ได้สองเสียหนึ่งก็ยังถือว่าออกสตาร์ทมาได้สวยนะครับยังไม่แพ้ใครส่วน เลสกีโซเฟียนะครับแข่งไปห้านัดชนะสามเสมอศูนย์แพ้สองก็ถือว่าออกสตาร์ทมาได้ดีทั้งคู่นะครับผลงานนัดที่แล้วที่เจอกันก็เป็นเสมอกัน หนึ่งหนึ่ง ในบ้านของเลสกีโซเฟียนะครับ เป็นแฟรงก์เฟิร์ตออกนำก่อนด้วยแล้วก็มีโซเฟียตามมาตีเสมอได้ครับก็จบด้วย หนึ่งหนึ่ง นะครับคู่นี้ที่เจอกันห้านัดหลังสุดในบ้านของแฟรงก์เฟิร์ตในลีกเยอรมันนะครับ ก็ สักครู่นะครับห้านัดหลังสุดของแฟรงก์เฟิร์ตก็ยังไม่แพ้ใครเลยนะครับในบ้านถือว่าผลงานใช้ได้ชนะสามเสมอสองแพ้ไปศูนย์นะครับก็ถือว่าผลงานเนี่ยใช้ได้เลยเวลากลับมาเล่นในเยอรมันเนี่ยครับดูครับเล่นเยอรมันชนะ สามศูนย์ ชนะไมล์ศูนย์ห้ามา สามศูนย์ นัดล่าสุดชนะดาร์มสตัมมา หนึ่งศูนย์ นะครับก็แฟรงก์เฟิร์ตนี่ก็ในบ้านมีดีอยู่แล้วครับลีกเยอรมันส่วน เลกีโซเฟียนะครับห้านัดหลังสุด ชนะสองเสมอหนึ่งแพ้ไปสอง ก็ฟอร์มก็ถือว่ากระท่อนกระแท่นครับยังชนะติดกันมาแล้วก็มาสะดุดแพ้แล้วก็มาเสมอนะครับนัดล่าสุดเป็นเสมออาโปเอลเบียเชวานะครับก็ถือว่าหืดขึ้นคอเสมอ ศูนย์ศูนย์ นี่เกือบตายนะครับโซเฟียก็เกมนี้เดี๋ยวดูราคากันหน่อยว่าแฟรงก์เฟิร์ตต่อมาที่ หนึ่งจุดเจ็ดห้า โอ้ถือว่าต่อต่อสูงนะครับตั้งสองเสาไฟฟ้าเลยก็ ดูแล้วเดี๋ยวมาดูแฮนดิแคปกันหน่อยแฮนดิแคปทำเงินหนึ่งครั้งนะครับสำหรับแฟรงก์เฟิร์ตส่วนเลกีโซเฟียก็ทำเงินหนึ่งครั้งนะครับ เกมนัดต่อไปที่จะเจอกันเนี่ยน่าสังเกตเปิดบ้านเย่าเจอโคโลนอ่ะแฟรงก์เฟิร์ตก็ถือว่าได้ซ้อมใหญ่เลยแหละครับแมตช์วันนี้ส่วนโซเฟียก็เย่ากับฮีบานะครับในอีกสามวันก็ดูแล้วแฟรงก์เฟิร์ตได้ซ้อมใหญ่ครับวันนี้ ตัวน่าจับตามองของแฟรงก์เฟิร์ตก็เนี่ยครับมาริโอเกเซ่ตัวนี้อดีต ทีมชาติเยอรมันแล้วก็แชมป์โลกด้วยเกเซ่ดูแล้วการ rotate ผมว่าแฟรงก์เฟิร์ตน่าจะเน้นในนัดนี้เพราะว่า นัดที่แล้วเนี่ยมันเสมอมานัดเนี่ยแฟรงก์เฟิร์ตเปิดด้วย หนึ่งจุดเจ็ดห้า เลยเนี่ยเขามองถึงสองประตูเลยทีเดียวนะครับฟิลิปแม็กตัวเนี้ยแบ็กซ้ายตัวนี้ก็ถือว่าใช้ได้นะครับตัวนี้ผมผมชื่นชอบวิธีการเล่นมากอยู่กับ พี เอส วี มาแล้วก็มากับแฟรงก์เฟิร์ตเนี่ยใช้ได้ตัวนี้ครับอ่ามาริโอกัสเซ่โคโลมูอานี่โคโลมูอานี่นี่กองหน้าทีมชาติฝรั่งเศสคองโกเนี่ยโอ้ใช้ได้เลยยิงประตูติดต่อกันมาเรื่อยๆนะครับเนี่ยสามนัดยิงประตูมานะครับตั้งแต่วันที่ สิบสาม วันที่ ยี่สิบ วันที่ ยี่สิบห้า ก็ถือว่าเรียกความมั่นใจนะครับวันนี้แฟรงก์เฟิร์ตเน้นแน่นอนครับ ดูแล้วอยากอยากเข้ารอบลึกๆอยากเข้าไปเพราะว่าทีมจับฉลากมันยืนรอกันอยู่แล้วครับก็ดูแล้วก็ เจ้าบ้านในราคา หนึ่งจุดเจ็ดห้า เนี่ยไม่ไม่ไม่ไกลเกินเอื้อมพอกลับมาเล่นในเยอรมันแล้วเนี่ยประตูเควินแท็บเนี่ยตัวนี้ใช้ได้ครับดูแล้วก็ จากตัวผู้เล่นเนี่ยจากที่ไล่ๆดูมาริโอเกเซ่โคโลมูอานี่มาโอมาสมูสฟิลิปแม็กพวกเนี้ยเป็นดาวเด่นของ ของทีมอยู่แล้วแล้วก็เล่นเล่นเขาเรียกว่าอะไรมีประสบการณ์การเล่นมาเยอะนะครับอย่าง ตัวนี้โคโลมูอานี่เนี่ยมาจากน้องเนี่ยตัวนี้ก็ เล่นทั้งน้องทั้งบูโรมันมันคือประสบการณ์ดีอะครับดูแล้วตัวผู้เล่นใช้ได้กว่า มาดูมาริโอเกเซ่หน่อยเนี่ยตัวนี้ไม่ไม่ต้องบอกนะครับศูนย์หน้าอ่ากองกลางตัวรุกทีมชาติเยอรมันตัวนี้เล่นทั้ง พี เอส วี ไอโฮเฟนบรูเซียดอร์ทมุนด์บาเยิร์นมิวนิกชุกยุค peak ๆนี่ค่าตัวแตะไปถึงสามสิบเจ็ดล้านเลยนะครับตัวนี้ก็ถือว่าใช้ได้เกเซ่ก็มองดูแล้วสองประตูไม่น่ายากสำหรับแฟรงก์เฟิร์ตที่จะต้องการเข้ารอบก็เลือกเชียร์ไปทางแฟรงก์เฟิร์ตนะครับเจ้าบ้านคู่ที่สี่ฟันธงมาที่แฟรงก์เฟิร์ตครับฟุตบอลเยอรมันน่าจะดูดีกว่าแล้ว เขาเรียกว่าดูดีกว่าทีมจากเบลารุสแหละครับก็ฟันธงมาที่แฟรงก์เฟิร์ตครับคู่สุดท้ายสำหรับค่ำคืนนี้เป็นแอสตันวิลล่าเปิดบ้านเจอกับฮิโมเนียนนะครับ นี่นะครับคู่สุดท้ายวิลล่าเจอกับฮิโมเนียนอังกฤษเจอกับสกอตแลนด์นะครับก็เดี๋ยวมาดู สถิติในลีกนะครับวิลล่าถือว่าเปิดหัวมาได้ดีเลยสำหรับการเล่นพรีเมียร์ลีกนะครับเตะไปสามนัดชนะสองเสมอศูนย์แพ้ไปหนึ่งได้แปดเสียหกอยู่อันดับเจ็ดของตารางส่วนฮิเบอร์เนียนในลีกสกอตนะครับ เตะไปสามนัดเนี่ยยังไม่ชนะใครเลยแพ้รวดนะครับแพ้ไปถึงสามนะครับได้ห้าเสียไปถึงแปดเลยนะครับก็ไม่ไม่สวยหรูเนี่ยครับผลงานที่พบกันนัดล่าสุดวิลล่าถล่มไป ห้าศูนย์ นะครับตอนไปเยือนฮิเบอร์เนียนก็ถือว่าขาดนะครับเกมมันมัน มันเป็นอย่างว่าแหละครับชื่อชั้นของลีกด้วยประสบการณ์เกมของลีกด้วยและตัวผู้เล่นด้วยเนี่ยครับห้านัดหลังสุดของวิลล่าในบ้านยังไม่แพ้ใครนะครับถือว่าแข็งแกร่งมากนะครับวิลล่า วิลล่าในวิลล่าปาร์คนี่ก็โอ้โห ชนะเอเวอร์ตัน สี่ศูนย์ กดลาซิโอไป สามศูนย์ พรีเมียร์ลีกฤดูกาล นี้ก็ชนะไบรตันซึ่งไบรตันนี่ก็ถือว่าเป็นทีมที่แข็งแกร่งครับชนะไบรตัน สองหนึ่ง แล้วก็มีเปิดบ้านชนะสเปอร์ด้วย สองหนึ่ง ก็ถือว่าแข็งแกร่งเลยครับวิลล่า ฮิเบอร์เนียนสิบนัดหลังสุดอ่าห้านัดหลังสุด ชนะแค่หนึ่งนะครับเสมอหนึ่งถึงแพ้ไปถึงสามก็ ที่เห็นนะครับแพ้สองนัดติดมาเนี่ยแพ้วิลล่ามา ห้าศูนย์ แล้วก็มาแพ้ลิฟวิงตันอีก สามสอง นี่ก็ถือว่ายังเมาหมัดอยู่นะครับสำหรับฮิเบอร์เนียนเดี๋ยวมาดูราคาต่อรองกันหน่อยคู่นี้น่าจะต่อสูงนะครับวิลล่ากับเล่นในบ้าน สองจุดสองห้า สองจุดสองห้า สำหรับวิลล่าเดี๋ยวเรามาดูกันหน่อยว่าวิลล่า ตอนนี้มันขี่กันในเรื่องของทั้ง สถิติผลงานแล้วก็ผลงานล่าสุดก็ขี่กันมากนะครับสองลูกเดี๋ยวเรามาดูแฮนดิแคปหน่อยแฮนดิแคป วิลล่าก็ ในราคา สองจุดสองห้า เนี่ยก็ยังทำกำไรไม่ได้นะครับ ส่วนฮิเบอร์เนียนยังไม่เคยมีในราคานี้นะครับ สามนัดต่อมาเนี่ยวิลล่าจะเจองานหนักวันเนี่ยนะสิ่งที่น่าสนใจคือตรงนี้ครับว่าวิลล่าเนี่ยจะจะออกไปเยือนลิเวอร์ในอีกสามวันผมดูแล้วในพรีเมียร์ลีกวิลล่าต้องเน้นเพราะว่ามีสกอร์ตุนมาตั้งห้าลูกในในในเกมเนี่ย ส่วน ฮิเบอร์เนียนเนี่ยไปเยือนอเบอร์ดีนในอีกสามวันนะครับก็ไม่ไม่ได้กระทบมากแต่วิลล่าเนี่ยสิ่งที่น่าสนใจคือต้องออกไปเยือนลิเวอร์ในอีกสามวันแล้วต่อมาถึง สองจุดสองห้า ที่ต้องการสามประตูเนี่ยซึ่งตุนมาแล้วถึงห้าลูกเนี่ย เกมน่าจะผ่อนลงมากขึ้นนะครับแมตช์ที่แล้วอย่างมุซาดิยาบี้ตัวใหม่โอลาวากินหรือว่าเนี่ยเปาตอเลสพวกกองหลังน่าจะได้พักนะผมผมดูแล้วน่าจะได้พักแม้กระทั่ง จอห์นแม็กกินพวกในกองกลาง น่าจะได้พักหมดครับ ตัวนี้ครับ ดักกัสหลุยส์ซัวเรสเนี่ยก็น่าจะได้ได้พักทั้งนั้นนะครับ ก็จะเป็นคาลัมแชมเบอร์เนี่ยได้ลงมาเล่นนะครับ อย่างเบอร์ทานตาอเล่เนี่ยเบอร์ทานตาอเล่เนี่ย นานแล้วนะครับ ตัวนี้เบอร์ทานตาเล่ตัวนี้ก็ประสบการณ์เยอะครับ ทั้งเชลซีลียงวิลล่า มันก็ก็มีชื่อเหมือนกันนะครับ น่าจะได้มีโอกาสลงเล่นครับเบอร์ทานตาเล่แต่ดูแล้วอ่ะต่อถึงสองประตู สองจุดสองห้า เลยเนี่ยวิลล่าไม่น่าจะเร่งเครื่องมากนะครับ อย่างน้อยสองประตู มีครับ แต่ว่าไม่น่าจะถึงสาม เพราะว่า เนี่ยสิ่งที่น่าสนใจผมอยากให้เพื่อนสังเกตตรงนี้ว่าต้องออกไปเยือนลิเวอร์ในอีกสามวันเนี่ยตัวผู้เล่นหลักๆอย่างคอนซาเปาตอเลส ดิยาบี้ วักกิน พวกนี้น่าจะได้พักกันทั้งนั้น อาจจะเป็นการ rotation เพราะว่ามีตุนมาถึงห้าลูกแล้ว วิลล่าวันนี้ก็ต่อสูงนะครับเนี่ยครับ สองจุดสองสอง ลูกพอดีเนี่ยแล้วก็ชนะมาแล้วถึงห้าลูกเนี่ยผมมองว่า เอ้วันนี้เลือกเชียร์ไปทางทีมเยือนนะครับฮีเบอร์เนียนผมมองว่าไม่ขาดถึงสามลูกอาจจะมี สองศูนย์ แต่ฮีเบอร์เนียนก็ฟอร์มกระท่อนกระแท่นจริงอะแต่ผมว่า พอพอวัดกับตัวผู้เล่นแล้วเนี่ย วิลล่าน่าจะต้องพักแหละครับถ้าผมเลือกใช้ตัวผู้เล่น ตัวหลักลงเนี่ยมันกรอบแล้วก็เสี่ยงอาการบาดเจ็บที่จะไปเจอกับลิเวอร์ซึ่งลิเวอร์ฟอร์มกำลังมั่นใจด้วยวิลล่าอยากได้ คะแนนจาก ในลีกมากกว่านะผมผมมองดูแล้วเพราะว่ามันตุนมาถึงห้าลูกก็ฟันธงไปทางทีมเยือนครับกัดฟันรองฮิเบอร์เนียนน่าจะไม่ถึงครับหนึ่งประตู แค่นั้นแหละครับดูแล้วหนึ่งประตูน่าจะมีเท่านั้นวิลล่าหรือเกมอาจจะหนืดๆหน่อยรับกันค่อยๆเป็นค่อยๆไปหน่อยไม่อาจจะไม่ผีผามกันเพราะวิลล่ามันได้ตุนมาถึงห้าลูกแล้วครับเนี่ยชนะมา ห้าศูนย์ แล้วก็ฟันธงไปลองดีกว่าครับฮิเบอร์เนียนโอเคครับก็เดี๋ยวน้าแมนมาไล่เรียงให้เพื่อนๆ อีกสักรอบนะครับว่ามีทีมไหนกันบ้างที่น้าแมนเลือกเชียร์สำหรับคืนนี้นะครับเดี๋ยวมาดูตั้งแต่คู่แรกเลย คู่แรกน้าแมนเลือกเชียร์ไปทางโลโดเกตลัสกานะครับเพราะว่าวันนี้อาแจ็คเนี่ยเดี๋ยวมาให้ย้ำกันอีกทีนะครับ อาแจ็คอัมสเตอร์ดัมต่อถึง หนึ่งจุดเจ็ดห้า เลยนะครับก็ ที่บอกว่าตุนมาแล้วถึงสี่ลูกก็เลือกเชียร์ไปทางทีมรองนะครับ เชียร์ไปทางทีมรองครับ โลโดเกตลัสกาน่าจะไม่ไม่ไม่เสียประตูเยอะนะครับก็คู่แรกฟันธงไปทางโลโดเกตลัสกานะครับสักครู่นะครับ คู่นี้ ก็น่าจะได้อยู่ครับโลโดเกตลัสกาน่าจะไม่ไม่ถึงสองประตูคู่ที่สองฟิออเรนติน่าเจอกับลาปิกเวียนนาคู่นี้นะแมนฟันธงไปที่อ่า สักครู่นะครับเดี๋ยวแมนดู แน่นะแมนก็ลืมติ๊กมาให้เพื่อนๆด้วย ฟันธงไปที่ อ่าลาปิกเวียนนานะครับเป็นบอลรองอีกคู่หนึ่ง แมนกดปิดหน้าต่างไปพอดีประทานอภัยด้วยนะครับอ่าลาปิกเวียนนาครับบอลรองสองลูกไม่น่าถึงครับคู่ที่สามเชียร์ขับบูธครับเจ้าบ้านขับบูธคู่ที่สี่แฟรงก์เฟิร์ตครับ เชียร์ไปทางแฟรงก์เฟิร์ตแล้วคู่สุดท้ายเชียร์บอลรองฮิเบอร์เนียนนะครับ วันนี้ก็มีบอลรองเยอะหน่อยนะครับสามคู่แล้วก็บอลต่อสองคู่ก็ น่าจะโอเคครับลุ้นสนุกครับสำหรับ ห้า คู่ประจำค่ำคืนนี้ เพราะอย่างที่บอกครับอาอาแจกอ่าหรือว่าทางวิลล่าพวกเนี้ยมันมันมีเกมที่ต้องเจอกันอีก สาม วันเกมหนักก็ดูแล้วน่าจะเพลาตัวผู้เล่นลง แล้วก็เลือกที่จะใช้การ rotation ก็บอลวันพฤหัสวันนี้ก็น่าจะออกหน้าประมาณนี้ก็น้าแมนจากที่สถิติดูกันมาก็ประมาณนี้นะครับ ใครสนใจยังไงก็เลือกเอาไปเป็นแนวทางหยิบยกไปทั้งเต็งและสเต็ปได้นะครับ ส่วนคู่ที่จะทายสกอร์นะครับสำหรับค่ำคืนนี้น้าแมนเลือกเลือกให้เป็นคู่ของอาแจกนะครับ กิจกรรมทายสกอร์เป็นอาแจกอัมสเตอร์ดัมเจอกับลูเกตลาสกานะครับ คู่นี้เป็นคู่เป็นคู่ทายสกอร์นะครับอ่ามันมีเพื่อนๆที่ตอบถูกแล้วนะครับ ทายสกอร์ตอบถูกเนี่ยได้รับ gift voucher หรือมูลค่า สองร้อย บาทเนี่ยสิทธิพิเศษ สองร้อย บาทเนี่ยอย่าลืมนะครับ ใครที่ได้ถูกแล้วก็แคปมาเลยนะครับ แล้วก็ add เข้ามาที่ไลน์แอด ยู ยู หนึ่ง หนึ่ง นะครับ กลุ่มนี้นะครับเป็นกลุ่ม วี ไอ พี ที่ให้บอลด้วย แล้วก็มี การพูดคุยการวิเคราะห์บอลทีเด็ดฟุตบอลคู่ วี ไอ พี ต่างๆเนี่ย add เข้ามาที่ ไลน์ แอด ยู ยู หนึ่ง หนึ่ง หรือเพื่อนๆที่ตอบตอบถูกทายสกอร์ถูกแล้วแคปหน้าจอมาแล้วก็ add เข้ามาที่ ไลน์ แอด ยู ยู หนึ่ง หนึ่ง นะครับ จะมีแอดมินคอยตอบเพื่อนๆ แล้วก็รับรางวัลรับโบนัสไปได้เลยนะครับสำหรับค่ำคืนนี้ประจำวันพฤหัสที่ สามสิบเอ็ด สิงหาเนี่ยน้าแมนเลือกเชียร์ประมาณนี้นะครับ ยังไงขอให้เพื่อนๆโชคดีมีชัยโชคชัยมีวัวนะครับ คอมเมนต์ใต้คลิปเยอะๆนะครับ กดไลค์กดแชร์ให้น้าแมนด้วย ยังไงวันนี้น้าแมนขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ